เวลาที่นะเราใช้แก๊ส LPG ในการหุงหาอาหารนะฮะเราต้องขอแนะนำว่าให้เราตั้งถังแก๊สใช้เสมอนะอย่าไปนอนถังแก๊สใช้ ถ้าเราไปนอนถังแก๊สใช้นะสังเกตดูว่าแก๊สจะรั่วไหลออกมาเป็นน้ำแก๊สนะฮะซึ่งสามารถไปจุดติดไฟจากระยะห่างๆนะระยะไกลๆนะแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาใน ครับณขณะนี้ครูฝึกเดินเข้าไปแล้วครับนะเดี๋ยวจะลองใช้น้ำหนึ่งแก้วครับลองสาดให้ดูครับ นี่ครับ โอ้โห นะฮะเนี่ยน้ำเพียงเล็กๆเพียงแก้วเดียวครับ นะน้ำเล็กๆเพียงแก้ว
แล้วพระคุณเจ้าก็เปิดประตูห้องไปเปิดหน้าต่าง โดยไม่ทันระวังไฟมันพุ่งออกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าถ้าพบเหตุไฟไหม้ที่มันถูก
เกิดไฟลุกท่วมไปหมด ทีนี้พระเนี่ยเปิดประตูออกมาจากห้องของตัวเองเจอไฟลุกท่วมก็มองเห็นว่ามีเครื่องดับเพลิงอยู่เครื่องหนึ่งแขวนอยู่ที่เสานะทีนี้ระยะทางจากตัวเองเนี่ยกว่าจะไปถึงประตูนี่หลายสิบเมตรเลยนะ วิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดเลยคืออะไรเพราะว่าการที่เราจะเอาถังดับเพลิงเนี่ยฉีดตรงนี้เพื่อดับไฟ ยังไงถังดับเพลิงถังเดียวดับไม่หมด
ครับ
เราจะออกไปยังไงดีจึงจะเกิดประโยชน์มากที่สุดโดยการใช้ถังแค่ถังเดียว
ครับผมขอให้ครูต๋อมช่วยตอบให้พระคุณเจ้า
ในนามของคณะสงฆ์อำเภอปากช่องทั้งหมดทั้งปวงต้องขออนุโมทนาขอบคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องมีท่านอาจารย์สวัสดิ์มีท่าน
สิงห์
พลสิงห์และก็คณะญาติโยมผู้เป็นวิทยากรทุกท่านที่ได้มองเห็นความสำคัญในสิ่งที่จะช่วยให้คณะสงฆ์และก็ชาวพุทธชาวบ้านได้สบายใจ ว่า วัดวาอารามจะปลอดภัยจากอัคคีภัยถึงจะได้บรรเทาเบาบางในเรื่องเหล่านี้ถ้ามีโอกาสพระสงฆ์ก็จะได้ช่วยญาติโยมถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นขอ ความสุขความเจริญจงบังเกิดมีกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนึกคิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จกับบรรดาญาติโยมทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ อาจารย์สวัสดิ์วรชัยในฐานะ ท่านผู้อำนวยการ นะครับได้กล่าวถึงโครงการนี้ครับเชิญครับอาจารย์สวัสดิ์ครับ
นี่ครับขอบคุณท่านนายอำเภอปากช่องนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติกับคณะพวกเราในการที่มารับมอบถังดับเพลิงเพื่อติดตั้งให้กับวัดทั้งหมด 216 วัดในอำเภอปากช่องนะครับ ซึ่งเชื่อว่าถังดับเพลิงที่เราติดตั้งนั้นจะมีส่วนช่วยทำให้วัดทุกวัดปลอดภัยจากอัคคีภัยนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ท่านนี้ครับท่านนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณท่านนายอำเภอปากช่องจะได้กล่าวถึงภารกิจที่วันนี้ในโครงการสร้างเสริมบุญป้องกันอัคคีภัยคุ้มภัยวัดครับที่พวกเราชาวพญาศรีและ9องค์กรพันธมิตรที่มาช่วยวัดในเขตพื้นที่ปากช่องท่านนายอำเภอกล่าวถึงความรู้สึกครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทีมงานพญาอินทรีและ9องค์กรพันธมิตรกู้ภัยนะครับที่ได้ พิจารณาดูแลพื้นที่อำเภอปากช่องโดยเฉพาะในเรื่องของวัดนะครับที่ส่วนใหญ่นะครับว่าแทบทุกวัดแล้วกันนะครับว่าจะไม่ค่อยมีถังดับเพลิงนะครับวันนี้นอกจากจะมามอบถังดับเพลิงให้กับวัดในพื้นที่อำเภอปากช่อง216วัดแล้วยังได้มาแนะนำการใช้ถังดับเพลิงให้กับพระคุณเจ้านะครับทุกๆวัดนะครับเพื่อนำไปใช้นำไปในการป้องกันเหตุอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นกับวัดในพื้นที่อำเภอปากช่องซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับในเรื่องของไฟไหม้เนี่ยทางจังหวัดเองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิเชียรจันทรโณทัยก็เน้นย้ำให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทาง9องค์กรพันธมิตรนะครับได้มา ดูแลพวกเราชาวปากช่องครับ
ขอบพระคุณครับ
กล้องหลักนี้นะครับนับ1นับ2นับ3ครับอีกรูปครับ1 2 3อีกรูปครับ1 2 3ครับกล้องที่2ครับ
กล้องคณะสงฆ์ด้วยนะครับอยู่ไหน
คณะสงฆ์คณะสงฆ์ ภาพคณะสงฆ์
ขอแจ้งอย่างนี้นะครับว่าถังดับเพลิงนะครับ เดี๋ยว เราจะถวายตอนที่จากพระเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่จากอะไรต่างๆอย่าเพิ่งกลับก่อนนะครับขอให้อยู่
โดยปกติแล้วทาง พวกเรา จะไปถวายทางวัดติดตั้งห้องสาธิตแต่ ที่นี่เป็นอำเภอแรกของประเทศไทย ที่พวกผมได้มาทำบุญในครั้งเดียว 216 วัดณที่แห่งนี้นะครับซึ่ง
สภาพสายไฟอุปกรณ์ไฟฟ้ามีความเสี่ยงในการเกิดไฟไหม้เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าไฟไหม้ขึ้นมาแล้ว ผมเคยถามที่วัดนะ อย่างที่วัดสามตุ่มที่อำเภอเสนาอยุธยาไฟไหม้ผมถามท่านเจ้าว่าเนี่ยไฟไหม้ศาลา